ครับสวัสดีครับ ช่อง lsm99 Sport วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกโลกนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 3 เมษายน 2564 นะครับ มีฟุตบอลหลายรายการที่น่าสนใจนะครับ เราจะไปที่พรีเมียร์ลีกนะครับ อาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนลิเวอร์พูลนะครับ เวลาการแข่งขันตี 2นะครับ สนามเอมิเรตสเตเดียมนะครับ เรทไทยนะครับลิเวอร์พูลต่อปปนะครับ ผลงานพบกันล่าสุดนะฮะเป็นลิเวอร์พูลเสมออาร์เซนอลมาได้ 0-0 นะครับสภาพทีมเจ้าบ้านอาร์เซนอลนะฮะรั้งอันดับ 10 อยู่นะครับ ผู้จัดการทีมมิเกลอาร์เตต้านะครับ วันนี้จัดทีมในระบบ 4-2-3-1 นะครับ คาดว่าส่งกานิตซาก้านะครับบูโยซาก้านะฮะ น่าจะฟิตสมบูรณ์พร้อมออกสตาร์ทพร้อมกับโอบามิยองนะครับ ลากาแซกแล้วก็เคียนเทนี่นะครับฟากลิเวอร์พูลนะครับยังรั้งอยู่อันดับ 7 นะครับ วันนี้เจอร์เก้นคล็อปจัดทีมระบบ 4-3-3 นะครับยังยึดตัวจริงฟาบินโยนะครับ จอร์นิดูไวดุมเดียโก้อังกาตาล่านะครับ3แนวรุกครับโดยมีโมเมดซาร่าไซโอมาเน่แล้วก็เดียโก้โซตานะฮะลงสนามเพื่อทีมได้ในวันนี้นะครับคาดว่าเกมวันนี้ครับอาร์เซนอลครับผลงานช่วงหลังเล่นกลับมาเล่นได้ดีอีกครั้งนะครับหลังแกว่งไปพักหนึ่งนะฮะก่อนกลับมาเข้าวิน 2 เกมตลอดซีซั่นหลังที่ผ่านมาแม้มีเสมอบ้างนะครับแต่ก็ไร้พ่ายนะครับตลอดลงสนาม 4 เกมหลังที่ผ่านมาฟากทีมเยือนลิเวอร์พูลนะครับ ฟอร์มช่วงหลังกระเตื้องขึ้นครับหลังฟุบยาวไปนะฮะแพ้ 2 นัดรวดนะครับก่อน comeback ในเกมล่าสุดนะครับแม้กำชัยเหลือเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นนะครับตลอด 6 เกมหลังที่ผ่านมานะฮะแล้วก็ความปราชัยลงสิง4 เกมนะครับตลอด 6 เกมหลังที่ผ่านมานะครับแมตช์นี้ดูแล้วนะครับเจอปืนใหญ่ก็ไม่ง่ายนะครับโอกาสออกเสมอสูงนะฮะขอดูราคานะอีกทีนึงแต่ลิเวอร์พูลชอบอาร์เซนอลนะ <laughs> วันนี้อาร์เซนอลดับ 9เจอลิเวอร์พูลดับ 7 นะฮะราคาเป็นลิเวอร์พูลบวก 10 เมื่อวานนะครับวันนี้ไหลลงเป็น ลิเวอร์พูลปปลบ 10 นะฮะคู่นี้ถ้าต่อหน้ารองอาร์เซนอลนะคู่นี้ให้ไปดูลิเวอร์พูลราคาเสมอนะครับ 1.7 1.6 ผมว่าปลอดภัยกว่านะคู่นี้อยู่ลิเวอร์พูลนะครับมีโอกาสชนะได้ด้วยนะครับแต่มีโอกาสออกเสมอสูงนะครับจัดลิเวอร์พูลเลยครับคู่ต่อไปนะครับ ยังอยู่ที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเชลซีเปิดบ้านต้อนรับเยือนเวสต์บรอมวิชอาร์เบียนนะครับคู่นี้แข่งเร็วนะครับ 6:30 ก็แข่งกันแล้วนะครับสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเชลซีต่อลูกครึ่งควบ2นะฮะผลงานพบกันล่าสุดนะครับเป็นเวสต์บรอมเสมอเชลซีมาได้ 3-3 นะฮะสภาพทีมเจ้าบ้านเชลซีนะครับยังรั้งอยู่อันดับ 4 นะครับวันนี้นะฮะเฮดโค้ชนะครับโทมัสทูเคิลจัดทีมระบบ 3-4-2-1 ครับโดยมีจอร์จินโญ่นะครับ คู่มิดฟิลด์จับคู่กับโควาซิชนะฮะโดยมี2วิงแบ็กนะครับคาสันโอดอยนะครับแล้วก็มาร์กอสอลอนโซนะครับ3ตัวรุกเป็นเมสันเมาส์ติโมเวนเนอร์แล้วก็ไคฮาวเวิร์ดครับลงสนามเพื่อทีมได้ในวันนี้นะครับด้านทีมเยือนเวสต์บรอมวิชอาร์เบียนะครับยังอยู่อันดับ 19 นะครับรองบ๊วยนะฮะสถานการณ์ไม่ค่อยดีครับเทรนเนอร์แซมอาราไดซ์กับทีมในระบบ 4-1-4-1 นะออกสตาร์ทด้วยโรเบิร์ตสน็อกกลาสนะครับมาเตอุสเปเรล่าแล้วก็ไคสบาร์ลีนะครับลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะครับคาดว่าเกมวันนี้ครับเชลซีพร้อมหลังดีเยี่ยมนะครับหลังสมุดเสนอไปบ้างนะครับ2เกมติดต่อกันนะครับทำให้เสมอรวมกันแล้ว3เกมตลอด5เกมหลังที่ผ่านมาและกวาดชัยได้เพียงแค่6เกมเท่านั้นนะครับตลอด9นัดหลังที่ผ่านมา พ่วงผลไร้พ่ายยาวนาน10นัดนะครับฟอร์มค่อนข้างดีทีเดียวนะครับสำหรับเชลซีช่วงหลังนะฮะด้านทีมเยือนเวสต์บรอมวิชอาเบียนนะครับ drop ลงไปนะครับปาชัย2นัดตลอด3เกมหลังที่ผ่านมานะฮะโดยกดสกอร์ได้ทั้ง3เกมเลยนะครับถือเกมรุกใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็คว้าชัยมา1เกมนะครับตลอด4นัดหลังที่ผ่านมานะครับส่วนเกมเยือนค่อนข้างย่ำแย่นะครับทำให้แมตช์นี้ดูแล้วสิงโตน้ำเงินครามนะครับเชลซีดูดีกว่านะครับน่าจะจัดในบ้านได้นะขอดูราคาน้ำอีกทีหนึ่งนะ เชลซีเมื่อวานลูกครึ่งนะบวก10วันนี้บวก ราคาไหลขึ้นไปอีกนะเป็นลูกครึ่งครบ2แล้วนะฮะ ก็บวก10เหมือนเดิมนะครับคู่นี้ให้อยู่เชลซีลูกครึ่งกันนะครับวัดใจนะคิดว่าชนะแน่นะแต่ลูก2จะมาหรือเปล่านะก็ลุ้นเอานะครับแต่ดูจากฟอร์มแล้วเชลซีตอนนี้กำลังดีมากนะครับลุ้นเชลซีดูบอลบุกสนุกกว่าครับคู่นี้จัดเชลซีนะครับที่เหลือ2ตัวนะฮะคู่แรกให้หาลิเวอร์พูลราคาเสมอนะไม่มีจริงๆก็กั้นใจปอๆไปก็ได้ครับส่วนคู่ที่2ให้อยู่เชลซีลูกครึ่งนะครับคู่นี้คิดว่าชนะแน่ครับกี่ลูกมาลุ้นกันนะครับแนะนำเว็บดีๆครับ @lsmgo บริการดี 24 ชั่วโมงฝากถอนภายใน1นาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับเชียร์ฟุตบอลให้สนุกครับติดปลายนวมไว้หน่อยเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ